สวัสดีค่ะ เลสเส้นนี้นะคะ รุ่นรวยพันล้านสองนะคะ เป็นเลสสี่บาท ซึ่งลูกค้าเปลี่ยนสายทองไปแล้วนะคะ ขนาดสามบาท ซึ่งเป็นเส้นล่างเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วทีนี้วันนี้ลูกค้าอยากจะมาอัพสายทองให้มันหน้าใหญ่ขึ้นให้มันเต็มหน้าเลสขึ้น ซอก็เลือกเส้นนี้ให้เลยนะคะ หน้ากว้างเนี่ยค่ะดูนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ความหน้ากว้างก็คือใหญ่มากๆนะคะ ตะขอก็ใหญ่ตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดต่อกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาให้ลูกค้าชมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ อ่าเดี๋ยวดูความหน้ากว้างนะคะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งที่ร้านก็มีหลากหลายความหน้ากว้างนะคะ เนี่ยอันนี้ห้าบาททั้งหมดนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากดูอันนี้ก็กว้างเหมือนกันนะ อันนี้ก็กว้างพิเศษเลย กว้างแต่แบน แล้วก็มีกว้างแบบกลมก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับอ่าสายห้าบาทจริงๆมีสาม สี่ ห้ามีครบเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะว่าหน้ากว้างเนี่ยคือกว้างใหญ่ขนาดไหนอ่าอันนี้สายสามบาท อันนี้ห้าบาทนะคะห้าบาทก็ หนึ่งจุดห้า นะคะสามบาทก็จะประมาณหนึ่งนิดๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ